เฉาก๊วย เฉาก๊วยมีแต่คนคิดถึงหนูอะลูก วันนั้นเขาฝากขนมมาให้ก๊วยนะ แต่ว่าไม่ถึงก๊วยอะแจกหมาจรหมดเลยอะ อืม สองสามถุงก็เลยได้แจกไอ้พวกที่อยู่โรงพยาบาลแจกอะไรพวกนี้มั่ง ก๊วยก๊วยก๊วย อาเฉาก๊วยเอ้ยเฉาก๊วยเอ้ยอาเฉาก๊วยเอ้ยเฉาเฉาเฉาก๊วย อืมดูทำดูทำดูทำ เอาวิ่งไปดีๆวิ่ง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 ดีๆ เฉาก๊วยก๊วย เฉาก๊วย เฉาก๊วยเงี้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 ย
แกมากินนี่มา
เฉาก๊วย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  <laughs> พอแล้วนะพอแล้วยัง พอแล้วยัง
มามากินนี่พวกแกกินของอร่อยมา นี่ นวลนวลอยู่ไหนวะนวล
เฉาก๊วย